ฮะ
ซึ่ง Sonic Blast ตัวเนี้ยมันจะอยู่ระหว่างตัว
อืม
Speed
อืม
กับตัว Blast สมมติใส่ Nova Blast มาอย่างงี้ใช่ไหมพี่อาร์ตมันรู้สึกว่านุ่มแต่ว่าเวลาเรากดความเร็วเนี่ยมันอาจจะไม่มาติดเท้า
อืม มันไม่ตอบสนองเราอ่า
ใช่พี่อาร์ตแล้วทีนี้เขาก็เลยเอามาตอบโจทย์ว่าเอ้ยเรายังอยากได้ตัวที่มันนุ่มเหมือน Blast แต่ว่ายังมีความเร็วที่เหมือนกลุ่ม
อืมอืม อ๋อ Speed
Speed
FlyteFoam ตัวเนี้ยก็คือเหมือนเป็นพัฒนามาจาก
อืม
FlyteFoam Turbo
อืม
ธรรมดาแต่แบบให้ความแน่นแบบเป็น2เท่า
คือด้วยความที่ Blast เนี่ยมันเป็น
อืม อืม
Trampoline
เอฟเฟกต์ใช่
Effect Trampoline Effect เนี่ยถ้าให้แปลความหมายเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนเด็กๆเราเคยเห็นในหนังนะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะเป็นตัวกระโดดดึง
ดึงแล้วก็ขึ้นไป
ดึงอย่างเงี้ยก็คือเราก็จะเห็นเลยว่าเออมันมีหน้าที่คล้ายกันอย่างนั้นถ้าเกิดได้เห็นภาพเทมโพลี่นตรงนี้เอฟเฟกตรงนี้หรือว่าโฟมตัวเนี้ย
ใช อืม อืม
ทำงานอย่างนั้นเลย
ถูก
แล้วถ้าเกิดเราลองมองว่าเราจินตนาการว่าเวลาเราวิ่ง
อืม
แล้วไอ้ตัวโฟมตัวเนี้ย
อืม
มันช่วยในการเด้งดึงอย่างเงี้ยแสดงว่าพลังงานที่เราจะจ่ายลงไปตรงรองเท้าอ่ะ
อืม
มันก็คือแรงมาแล้วมันจะแบบประหยัดพลังงานมากขึ้น
ใช่ ถูกต้องถ้าอยากทำให้วิ่งแล้วสนุกอ่ะ
ครับ
แนะนำให้ลงกลางเท้าไปถึงปลายเท้า
เพราะว่าเขาทำตัว P-back plate อะ
อืม
ไว้ตรงกลางเท้าพอดีเขาก็เลยอยากให้ลงกลางเท้าแล้วพอเราลงกดน้ำหนักลงไปกลางเท้าปุ๊บมันเสริมกันหมดแล้วคือ่มันจะเด้งมันจะพุ่งขึ้นไปหมด
อืม ใช่ อืมมันคือ ใช ใช่แล้ว
รองเท้าตัวนี้เลยเหมาะมากเขาเคลมไว้เลยว่า ASICS เขาบอกไว้เลยใน fact sheet เขาเลยนะเขาจะเขียนไว้เลยว่าตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับทำความเร็วแล้วก็แบบเหมาะมากสำหรับพวกที่วิ่ง
อืม
tempo
Welcome to the Color Drop Podcast.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Color Drop ครับพี่อาร์ต
ครับสวัสดีครับผมอาร์ตนะครับ
ผมต้องครับ
วันนี้เป็นไงบ้างน้องต้องวันนี้เรามี Color Drop สีใหม่เลย
ตัวนี้
อืม
มาใหม่พี่อาร์ต
อ่ะฮะ
เขามาพร้อมกับแพ็คที่ล้อไปด้วยกัน
แพ็คอะไรครับ
แพ็คโตเกียวมาราธอนพี่อาร์ตคือถ้าเกิดเราจะเห็นเนี่ยผมจะมีโชว์ให้
อ๋อ อ่าอ่า
มันจะเป็นตัวสีม่วงสีชมพูชมพูหน่อยอันนี้คือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากดอกไม้ของฝั่งญี่ปุ่น
อ่า ครับผม อืม ว้าว
เดี๋ยวเราค่อยลงลึกกันตรงนั้น
ได้เลยครับ
ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ตัวเทคโนโลยี
อ่ะ
ใหม่แล้วก็รุ่นใหม่โมเดลใหม่เปิด
โห ใหม่เลย
way ใหม่ของตระกูล
อืม
Blast
ก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับก็คือ ASICS Sonic Blast
ASICS Sonic Blast พี่อาร์ตตัวนี้ตัวใหม่ผมขอย้อนกลับไปก่อนว่า
อ่า
ASICS เนี่ยพี่อาร์ต
ครับผม
เขาแบ่งหมวดเราแบ่งเองนะแบ่งง่ายๆเป็นหมวด3หมวดใหญ่ๆ
อืมอืม อ่า
3หมวดหลักๆเลยที่
ครับผม
Supersports มีขายแล้วกันเอางี้
ไอ
มันก็จะมีหมวดความเร็วหมวดทำความเร็วพี่อาร์ตว่ามีตัวอะไรบ้างพี่อาร์ต
อ่ะ ถ้าพูดถึงความเร็วเนี่ยความเร็วคือ speed
ใช่พี่อาร์ต
แสดงว่าต้องลงท้ายด้วย speed หรือเปล่า
ถูกต้องพี่
อุ้ย
มันจะมีตัว Meta Speed
อ่า
Magic Speed
อ่า
ที่เราอยู่ในตลาดใช่ตัวแรงต่อมากรุ๊ปที่2พี่อาร์ตเมื่อกี้เรามีกรุ๊ป
คุ้นเคยกันอ่า อืม
Speed แล้ว
ครับผม
ทีนี้เรามีอีกกรุ๊ปหนึ่งเขาเรียกว่ากรุ๊ป Blast
อ่า
เป็นเหมือนตัวซ้อมตัว Speed จะเป็นตัวแข่งเนาะทีนี้เราต้องการรองเท้าที่แบบต้องการแบบอยากซ้อมด้วยแต่ถ้าเกิดเราเอา
อืม อ่า เด้งเด้งไหม อืม
พวกตัว Speed ไปซ้อมอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่ามันเป็นไงพี่อาร์ต
อืม พังไวครับบอกเลยว่าตัว speed เนี่ยคือทำมาเพื่อ
ครับ
speed เหมือนแบบรถแข่งอ่ะทำมาแข่งถ้ามาขี่ในชีวิตประจำวันอ่ะพังแน่นอน
อืม อ่า ก็ พังแน่นอน
กลุ่ม Blast เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่เรามีก็เป็น Nova Blast
Nova Blast
อ่
ใช่ไหมพี่อาร์ตโอเค Novablast 5
ใช่ตัว 5 แล้ว แล้วก็ จะเป็นตัว Super Blast
ซึ่งไอตัวนี้มันชื่อ
อืม
Sonic Blast
ครับผม
มันอยู่ในตระกูลนี้แหละแต่ว่ามันจะอยู่ระหว่างอะไรนะพี่อาร์ต
ใช่ ระหว่าง Nova Blast แล้วก็ตัว Super Blast
Super Blast คือตัวกลาง
คือเขาออกมาขั้นมา
ถ้าผู้เริ่มต้นอาจจะไป Novablast
ใช่ใช่
5แล้วพอแบบขยับกล้ามเนื้อขึ้นมาหน่อยแข็งแรงมานิดอาจจะมาทาง
อืม
Sonic Blast
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราค่อยลงเทคโนโลยีกัน ทีนี้กลุ่ม Speed ไปแล้ว
อือฮึ อืม
กลุ่ม Blast ไปแล้ว
อ่า
ต่อมากลุ่มสุดท้าย
อืม
ผมกรุ๊ปรวมเลยแล้วกัน
อ่าฮะ
เป็นกลุ่ม Support หรือว่ากลุ่ม้พวก
โอ สาย cushion สาย support
สาย cushion จะรวมอยู่ในกลุ่มนี้พี่อาร์ตมีอะไรบ้างครับพี่
อืม โหตัวเนี้ยบอกเลยว่ารองเท้าเรียกได้ว่าคนรู้จักแน่ตระกูลเจลก่อนเลยเจล Kayano
โอ้ อือฮึ
Gel Nimbus Gel Cumulus GT 2000
อืม ก็คืออยู่ในกลุ่มพวกนี้หมด
ใช่แล้ว
มีทั้งเรื่อง overpronation ที่เกี่ยวกับการเท้าล้มเท้าแบนหรือว่าผู้ที่มีน้ำหนักตัวเยอะอยากต้องการรองเท้า
อ่า ถูกต้อง ใช่
support
อืม
ก็มาในกลุ่มนี้เราก็จะเห็นกลุ่มคร่าวๆของ
ถูกต้องครับ
ASICS แล้วพี่
ใช่
ทีนี้เราจะมาเจาะกลุ่มตัว Blast กัน
นี่เลยตัวข้างหน้าเราเลยอ่ะ
นะ เราเปิดตัวใหม่ทั้งทีเนี่ย
โอ้โห
เทคโนโลยีอย่างเดียวไม่ได้นะ ขอประวัตินิดนึง
อืม
คือเมื่อกี้เราเกริ่นกันแล้วว่ามันเป็นตัวระหว่าง
อืม
Nova Blast กับ Super Blast
อืม ใช่
เขาก็เลยทำรองเท้ารุ่นนี้มาเนี่ยให้มันตอบโจทย์
ครับ
กลุ่มของคนนี้ เพราะว่า
อืม
ASICS ปกติเวลาเขาจะคิดค้นรองเท้าอะไรมาเงี้ยเขาจะไม่ได้คิดเรื่องของ
อืม
functional
อ่า
ไม่คิดถึงเรื่องบทบาทหน้าที่ของรองเท้า
ครับผม
เขาจะคิดถึงผู้คน
อืม
แบบผู้คนอย่างเงี้ยเราเป็นสไตล์การวิ่งประมาณนี้ เขาก็เลยไปดูกลุ่มตลาดมาแล้วว่าคนยังต้องการรองเท้าที่เหนือกว่า Nova Blast
อืม อืม อ่า
แต่ว่ายังเป็นรอง Super Blast ทีนี้มาถึงตัว Sonic Blast พี่อาร์ตคือ
ครับผม
tier มันจะแปลกๆนิดนึง
อืม
แล้วก็คือมันเป็น tier ใหม่แหละ คือเมื่อกี้เราพูดถึงกลุ่มของ ASICS กันแล้ว
สปีดอ่า
มันจะมี Speed Blast ใช่ไหมซึ่ง
อ่าฮะ
Sonic Blast ตัวเนี้ย
อืม
มันจะอยู่ระหว่างตัว Speed
อืม
กับตัว Blast
อ๋อ
คือถ้าเกิดว่าสมมติใส่ Nova Blast มาอย่างนี้ใช่ไหมพี่อาร์ตมันรู้สึกว่านุ่ม
อืมอืม
แต่ว่าเวลาเรากดความเร็วเงี้ยมันอาจจะไม่มาติดเท้า
มันไม่ตอบสนองเราอ่า
ใช่พี่อาร์ต แล้วคราวนี้เขาก็เลยเอามาตอบโจทย์ว่า เอ้ย เรายังอยากได้ตัวที่มันนุ่มเหมือน Blast
อืมอืม
แต่ว่ายังมีความเร็วที่เหมือนกลุ่ม
อ๋อสปีด
Speed แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่อาร์ตเรามาเจาะเทคโนโลยีให้ทุกคนได้รู้เลยว่ามันมีอะไรปรับเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มมาใหม่บ้างพี่อาร์ต
ครับผม อืม อ่า ก็สำหรับตัว Sonic Blast นะครับ
ครับพี่อาร์ต
จุดเด่นมากเลยนี่เลย สีม่วงๆตรงนี้นี่
ตรงไหนพี่อาร์ต
FlyteFoam Turbo Squat
Square แหม squat นี่ปวดเข่าอยู่นะแหม
อ๋อ เอา FlyteFoam Turbo Square นะครับ
บางคนอาจจะสงสัยว่า square ตรงไหนเห็นเลข2
นี่ไงยกกำลังสอง
กำลังสองถ้าภาษาคณิตศาสตร์หรือภาษาอังกฤษ
อ่า ใช
เขาจะเรียก่ว่า square
FlyteFoam ตัวเนี้ยก็คือเหมือนเป็นพัฒนามาจาก FlyteFoam Turbo ธรรมดาแต่แบบให้ความแน่นแบบเป็นสองเท่า
เป็น2เท่าของตัว FlyteFoam Turbo Plus
ใช่
ที่อยู่ในรุ่น Super Blast
ใช่รุ่นท็อปเลยเนี่ยคือมันให้รู้สึกความแบบว่ามันแข็งเออมันแน่นมันเด้ง
อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แน่นนะมันค่อนข้างแน่นและ firm คือด้วยความที่ Blast เนี่ยมันเป็น
อืม อืม
Trampoline
เอฟเฟกต์
Effect
ใช่
Trampoline Effect เนี่ยถ้าให้แปลความหมายเนี่ยมันคือการคืนแรง
อืมอืม ใช่
เด้งส่งแรงเหมือน
อืม
เทมโพลีนมันคือถ้าเกิดว่าตอนเด็กๆเราเคยเห็นในหนังนะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะเป็นตัวกระโดดดึง
ดึงแล้วก็ขึ้นไป
ดึงอย่างเงี้ยก็คือเราก็จะเห็นเลยว่าเออมันมีหน้าที่คล้ายกันอย่างนั้นถ้าเกิดได้เห็นภาพเทมโพลี่นตรงนี้เอฟเฟกต์ตรงนี้หรือว่าโฟมตัวเนี้ย
ใช อืม อืม
ทำงานอย่างนั้นเลย
ถูก
แล้วถ้าเกิดเราลองมองว่าเราจินตนาการว่าเวลาเราวิ่ง
อืม
แล้วไอ้ตัวโฟมตัวเนี้ยมันช่วยในการเด้งดึงอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าอะไรแสดงว่าพลังงานที่เราจะจ่ายลงไปตรงรองเท้าอ่ะ
อืม
มันก็คือแรงมาแล้วมันจะแบบประหยัดพลังงานมากขึ้นอันนี้คือกลุ่ม
ใช่ ถูกต้อง
Blast
สำหรับโฟมชั้นล่างนะครับก็จะเป็น
ครับ
FlyteFoam Blast Max ครับต้องอ๋อ
ที่ผมเคยได้ยินว่ามันอยู่ในตัว Nova Blast 5ที่เพิ่งเปิดตัวไปสักระยะแล้วแล้วเอาตัวโฟมของ
ถูกต้อง
Nova Blast 5 ที่เป็น FlyteFoam Blast Max เนี่ยมาลองอยู่ชั้นนี้
อ่า ใช่
เพื่อรองรับแรงกระแทก
ถูกต้อง
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่อง cost เรื่องอะไรที่ทนทานด้วย
ของความทนทานด้วย
ก็ย่นไปถ้าเกิดจะใช้โฟมนี้ทั้งผืนเนี่ยมันก็จะ
นะครับนี่ ราคาน่าจะขยับขึ้นไปอีกครับผม
ราคาจะสูงขึ้นมาเหมือนตัว Mega Blast ที่ใช้ตรงเนี้ยทั้งก้อนเลย
ใช่ อ่า
สังเกตง่ายๆว่าปกติแล้วอ่ะพี่อาร์ต
ครับ อืม
เขาจะเอาโฟมตัวดีๆเนี่ย
อืม
เอาไว้ข้างบน
อ่า
แล้วก็เอาโฟมที่แบบ
ทนทานหน่อยอ่า
ทนทานหน่อยเอาไว้ข้างล่างเพื่อความทนทานทีนี้เรามาดู
ถูกต้อง อืม
feeling ดีกว่าพี่อาร์ตว่าตัวเนี้ยให้ความรู้สึกยังไง
อืม สำหรับโฟมชั้นบนนะครับก็จะเด้งแล้วก็คืนแรงส่งได้ดี
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นคือมันเป็นเทมโพลีนเนาะมันเด้งสู้เด้งสู้
อืม ใช่ ดึงเลยอืม
ใช่แต่ทีเนี้ยเวลาเราวิ่งจริงๆอ่ะแล้วเราอยากจะกดทำความเร็ว
อืม อืม
พี่อาร์ตมันมีตัวชั้นกลางอีกอันนึง
เฮ้ยตัวเนี้ย plate เลยนะ
มาใหม่นะ
Astro Plate
ใช่แล้วเป็นรุ่นเดียวนะที่ในตระกูล
โอ้โห
Blast
เออ
มันมี plate
เออ
อันนี้งงนะ
ใช่
ก็คือมันอยู่ตรงกลางตรงนี้พี่อาร์ตใช่ไหมตรงสีใสๆ
นี่เลยนี่เห็นชัดๆเลย นี่นะครับตัวนี้ไม่ใช่
ใช่
carbon plate นะต้องจะเป็น
อ่าฮะ
P-back plate
เป็น P-back plate บางคนอาจจะไม่รู้ว่า
ใช่
P-back plate มัน
อ่า
tier มันอาจจะสู้คาร์บอนไม่ได้บางคนอาจจะไม่รู้
ใช่ นิดนึง
อันนิดนึงแต่ว่าคาร์บอนมันจะให้ความ
อืม ใช
ดีดมากกว่า
่ คืออ่ะ
ส่วนตัวไนลอนเนี่ยมันก็ดีดเหมือนกันแต่สู้คาร์บอนไม่ได้
อืม คือเหมือนคาร์บอนนะพี่ว่ามันจะกระด้างไปหน่อยคือถ้าบางคนที่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรง
กระด้าง ครับ
ก็อาจจะเกิดอาการ
ใช้กล้ามเนื้อเยอะแล้วมันจะเจ็บใช่ไหมเพราะว่าร่างกายเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นครับ
บาดเจ็บหรือปัญหา ใช่ ใช่ก็เลยใส่มาเป็นตัวนี้แทน
ตัวนี้แทนก็เขาวาง tier ได้ถูกต้องว่ามันไม่ใช่รองเท้าที่เอามาแข่ง
อืม
จริงจังแต่ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้
อืม ใส่ได้อืม
แต่แค่ tier ที่เขาวางไว้มันเป็นแบบมี Nova Blast ในครอบครองแล้วรู้สึกว่าอยากจะอัปเกรดขึ้นไปนิดหน่อยอยากได้ความนุ่มของ Blast มาด้วย
อ่า อืมอืม อืม
แล้วมีความดีดเด้งอาจจะไม่ถึง
อืม
carbon plate แต่มี
ใช่
P-back plate ก็พอเวลากดตรงกลางมันมาจริงมันมีความพุ่งมันมีความไหลนอกจากโฟมเทมโพลีนมันจะเด้งแล้วอะตัว
อืม อืม
P-back plate ตัวเนี้ยจะช่วยให้มันพุ่งไปได้ดีขึ้น
ใช่
เท่านั้นเลย
ครับแล้วก็รูปทรงนะฮะก็
ครับ
อย่างแบบว่าหลายๆตัวเนี่ยก็จะเป็นทรงแบบพวก Meta เป็น rocker นะแต่ตัวเนี้ยบริเวณครึ่งเท้าด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นทรงแบบมันดูกลิ้งนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ มันดูกลิ้ง
แต่ว่าพอส้นด้านหลังเนี่ยเขาไม่โค้งเยอะแล้วเขาจะแบบว่า
ครับ ตรงนี้เนาะ
เริ่มแบนลงมานิดนึง ใช่ตัวเนี้ยมันก็ทำให้เวลาเหมือนถ้าอยากทำให้วิ่งแล้วสนุกอะ
นี่ ครับ
แนะนำให้ลงกลางเท้าไปถึงปลายเท้า
เพราะว่าเขาทำตัว P-back plate อะ
อืม
ไว้ตรงกลางเท้าพอดีเขาก็เลยอยากให้ลงกลางเท้าแล้วพอเราลงกดน้ำหนักลงไปกลางเท้าปุ๊บ
อืม ใช่ อืมมันคือ
มันเสริมกันหมดแล้วคือ่มันจะเด้งมันจะพุ่งขึ้นไปหมด
ใช ใช่แล้ว
รองเท้าตัวนี้เลยเหมาะมากเขาเคลมไว้เลยว่า ASICS เขาบอกไว้เลยใน fact sheet เขาเลยนะเขาจะเขียนไว้เลยว่าตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับทำความเร็วแล้วก็แบบเหมาะมากสำหรับพวกที่วิ่ง
อืม
tempo
อ่า
บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ้ย tempo คืออะไรพี่อาร์ต
Tempo เนี่ยก็คือเป็นรูปแบบการฝึกซ้อมวิ่งอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้การวิ่งแบบระยะยาวนาน
อืม
แล้วก็วิ่งเรื่อยๆวิ่งระยะไกล
อ่าครับ
นั่นเองนะครับ ก็โซนของหัวใจเนี่ยจะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ
แต่บุคคล
แต่ว่าโซนเนี่ยก็คือประมาณโซน3ไปถึงประมาณโซน4 ได้นะ
โซน 4ใช่ไหมครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมมีโปรแกรมการวิ่ง
อืม
ส่วนตัวของผมอย่างเงี้ยถ้า
อืม
tempo ถ้าเกิดจะตีความหมายเงี้ยก็คือช่วง 1-2 กิโลแรกผมอาจจะวิ่ง easy run
อ่าฮะ
ที่แบบอยู่ช่วงแบบโซน2ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดพออยากจะ
อ่าใช่
up ขึ้นไปเป็น tempo ปุ๊บสัก 3กิโลเงี้ยผมอยากอัด
อืม
tempo เลยผมจะต้องควบคุม
อืม
heart rate หรือว่าโซนเนี่ยให้อยู่ในช่วงของโซน3แล้วก็โซน 4ต้นๆอะไรเงี้ยเข้าใจง่ายๆเลยคือไม่เหนื่อยไม่ใช่
อืม อืม อ่าฮะ
tempo
อ่า
มันต้องเหนื่อย
ก็คือต้องเหนื่อยนั่นเองอ่ะ
ใช่มันจะวิ่งชิวๆอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ
อืมคือเหมือนแบบให้ร่างกายทนทานต่อกรดแลคติกนั่นเอง
ถูกต้องครับผม
ครับผม
มาดูในส่วนหน้าผ้าบ้างพี่อาร์ตเป็นยังไงบ้างครับ
อืมครับ ตัวนี้หน้าผ้านะครับเป็น Engineer Mesh นะครับ ก็คือเป็น
อืม
upper แบบ mesh เลยนะครับ แล้วก็การยืดหยุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างแบบยืดหยุ่นในระดับหนึ่งแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้ามันยืดหยุ่นมากครับ
ในระดับหนึ่ง ครับ อืม
เวลาเราวิ่งอะรองเท้ามันจะไม่ไปกับเท้าเราอืม
อืม คือเราสังเกตง่ายๆพี่อาร์ตสมมติว่าถ้าเกิดมันเป็นรองเท้าแข่งอ่ะ
อืม อ่า
มันจะเป็นคล้ายๆพลาสติกมันจะมีความยืดหยุ่นเลยยืดหยุ่นมันจะน้อยมาก
ใช่ น้อยมาก
มันก็เลยไปอยู่ในรองเท้าที่ทำความไว
ใช
มันมีความเพรียวมันมี
่
aerodynamic ในการแหวกลมอะไรอย่างนี้ซึ่งตัวนี้คือมันจะไม่ใช่ผ้าที่ยืดหยุ่นมากพี่อาร์ต
อ่า อ่า เหมือนตัวรองเท้าที่เป็นแบบเป็น daily use อะ ไอที่รองเท้า
daily use
support
ใช่อย่าง Nimbus อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบ
อันนั้น ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นกว่า
อืม
ตัวนี้มันจะเหมือนแบบเป็นพลาสติกเล็กๆแต่ก็ไม่ใช่มันเป็นผ้าเนาะ
ใช่ ใช่
ก็จะช่วยในเรื่องของความไวขึ้นมาแต่ยังมีความยืดหยุ่น
คือกระชับเท้าเลย
กระชับเท้ามากกว่า
คือแบบว่าอยู่กับเท้าวิ่งเร็วแค่ไหนมันก็ไป
ครับ อืม
คือถ้าแบบลองนึกภาพแบบถ้าสมมติเราวิ่งแล้วมีคนมาลังให้มันยืดหยุ่นอะ
อ่า
มันก็จะแบบวิ่งไม่สนุก
มันวิ่งไม่สนุกก็คือตัวนี้มันจะโอบรับเท้า
อืม ใช่
แล้วก็ทำให้ขาเท้าของเรา
อืม
วิ่งไปพร้อมกับรองเท้าได้เลย
ถูกต้อง เกาะหุ้มส้นก็มีด้านในนะครับเพิ่มความมั่นคงนะแล้วก็บริเวณตัว
เกาะหุ้มส้น อืม
collar ครับถ้าสังเกตดูนะ
ครับ
ถ้าเป็นรองเท้าซ้อมอะ collar จะบุนวม
อ่า อ่า จะมีความหนาตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเป็นรองเท้าแข่งเนี่ยจะค่อนข้างบางไปเลย
อ่าเพราะว่าลดน้ำหนัก
ก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 260 กว่ากรัมเองคุณต้อง
260กว่ากรัมเนี่ยผมคิดว่าในรองเท้าซ้อมนะปัจจุบันนี้นะพี่อาร์ต
อืม อืม อืมฮึ
มันจะค่อนข้างสูงไปหน่อยแต่ผมว่าที่มันสูงขึ้นเนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่อง
อืม
drop
อืม
ของเขาเนี่ยข้างหลังตรงส้นเนี่ยมันคือ46
อืมฮึ ใช่
แล้วก็ข้างหน้าพี่อาร์ตเท่าไหร่นะครับ
ครับผม 38 ครับ
รวมกันเป็น drop
8
8มิลลิเมตร
ก็เรียกได้ว่าเป็น drop ที่ไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปราคาตัวนี้จะอยู่ที่
ไม่ต่ำเกินไป 6,900 บาท
โอ้โหคุ้มมากบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่ใส่ซ้อมที่คุ้มจริงๆ
คุ้มนะ ใช่พี่อาร์ต
คือเหมือนมี Metaspeed ไว้เอาไว้ใส่แข่ง
Metaspeed ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 9,800
อ่าแล้วแบบถ้าไปวิ่งทุกวันอ่ะผมว่าสึกไม่รอด
อุ้ยจะใช้ได้แค่ไม่กี่ร้อยโลหรือเปล่า
ไอ้
อันนี้ไม่รู้นะ
ไม่รู้ก็อาจจะใช้ได้นานแล้วแต่คน
<laughs> แล้วแต่คนแล้วแต่คน
บางคนวิ่งเท้าลากวิ่งแบบนั่นก็ไม่รอดนะ
ก็ไม่รอดเหมือนกัน
ก็แนะนำเป็นซื้อตัวนี้เอาไว้ใส่ซ้อมโอ้ตัวเนี้ยบอกเลยว่าไม่ได้แค่ใส่ซ้อมนะ
ใช่ ใช่พี่อาร์ต อืม
ใส่แข่งก็ได้แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวพวกนั้นอะพวกนั้นก็จะทำเวลาได้ดีกว่า
อืม อันนี้ผมว่าแล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนในการวิ่งมาราธอนดีกว่าพี่อาร์ตอย่างเช่น
อืม ใช่
ถ้าเกิดเราอยากได้ตัวที่มันขาเราแข็งแรงและทุกอย่างเรามีพื้นฐานมาหมด
อืมอืมอืม ดี
เราอยากได้ความไวเพิ่ม เราอาจจะไปเหมาะกับตัวแข่ง
ใช่ ใช่เลย
หรืออะไรที่มันเพิ่มความเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดสำหรับผู้เล่นมือใหม่
อ่า อืม
ที่เพิ่งเริ่ม
อืม
หรือว่าเริ่มมาได้สักระยะแล้ว
ใช่
ก็เหมาะกับตัวนี้ที่มันมีทั้งซ้อมได้วิ่ง easy ได้
อืม
มีการซ้อม tempo ได้
ใช่
ได้ทั้งความไวได้ทั้งความนุ่ม
ใช่ครับ
ก็ Sonic Blast แล้วยังไม่หมดเท่านั้นครับพี่อาร์ต
อืม
Sonic Blast เนี่ยนอกจากจะออกมาใหม่โมเดลใหม่แล้วเนี่ย
อืม อืม
สีของเขา
อ่า
ก็ล้อไปกับอีเวนต์หนึ่งที่ญี่ปุ่นพี่อาร์ต
ครับผมก็คืออีเวนต์นั้นนะครับจะจัดอยู่ที่โตเกียวนะครับก็คือกีฬาชิงแชมป์โลกนะครับที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพแล้วก็เพิ่งจัดจบไปแล้วด้วยนะครับ
อ่า อ่าโอเคเขาเรียกว่า World Athlete ใช่ไหมอ๋ออย่างนั้นนั่นเอง
ใช่แชมเปี้ยนชิพนั่นเอง ถ้าดู EP ที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นของ New Balance ที่กินเคียว
อ๋อคือแพ็คเดียวกัน
ใช่อัน นี้ก็ ASICS ออกมาเหมือนกัน
World Athlete เหมือนกัน อ๋อโอเคซึ่งดูเลยว่าสีเห็นไหมว่า
อืม
Sonic Blast
สีม่วง
คือ Sonic Blast เนี่ยสีมันจะคล้ายๆแต่ว่ามันจะไม่ใช่คอลเลกชันเดียวกัน
อ่า เพราะถ้าพี่ดูนะตัวเนี้ยเห็นปะ
อืม
midsole จะขาวเลยแต่แพ็คโตเกียวแพ็คเนี่ยเป็นสีม่วงหมดเลย
ครับ อืมซึ่งที่มาของสี
อืม ครับ
ในเมื่อเรารายการเราคือ Color Drop เนาะ
เฮ้ย
คือไอตัว Sonic Blast เราอาจจะฉีกไปหน่อยไปทางเทคโนโลยีซะเยอะแต่ว่าวันนี้เราอยากแตะเรื่องสี
อืม ใช่ โอ้โหสำหรับโตเกียวแพ็คนะครับก็สีที่เด่นมากเลยเท่าที่เห็นเลยคือสีม่วงนะครับ
ครับ สีม่วงเนี่ยคือถ้าเกิดว่า เรายังไม่ได้มองถึงประวัติของรองเท้าหรือว่านักดีไซเนอร์เขาใส่ให้มาเนี่ยสีม่วงเนี่ยมันจะสื่อถึงความลึกลับ
อืม ครับผม อืม
หรือว่าความน่าค้นหาความน่าพิศวงพี่อาร์ตแต่ว่าอันเนี้ยเขาใส่คอนเซปต์มาสีม่วงตัวเนี้ยเขาใส่คอนเซปต์มาว่ามันคือดอกไม้วิสเทเรียที่
โอ้ ว้าว อืม อ๋อ
อยู่ที่ญี่ปุ่นคือความหมายของดอกวิสเทเรียเนี่ยมันสื่อให้เห็นถึงความรัก
ครับผม ว้าว
ความมั่นคง
โอ้โห
ความยืนยาวใช่ไหมพี่อาร์ต
โอ้โห ใช่เลย
แล้วก็ไม่ได้สื่อแค่นั้นยังมีถึงความสง่าความงดงาม
อ่ะฮะ อืม
ตามกาลเวลาด้วย
โอ
ด้อกวิสเทเรียเนี่ยมันจะห้อยลงมาเป็นพวงโดยปกตินะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู
อือฮึ ครับ
สื่อถึงความอ่อนช้อยและความสูงศักดิ์
อ่า
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยยังมีความหมายว่าเป็นการต้อนรับแล้วก็เป็นมิตรภาพ
อ่า อ
ที่มีร่วมืกัน
ม
อันนี้คือสีของวิสเทเรียที่เขาให้ความหมายประมาณนี้
โห ก็สัญลักษณ์ของดอกไม้ตัวนี้ครับก็เข้ามาอยู่ในราชวงศ์ของญี่ปุ่นในสมัยเก่าด้วยคุณต้อง
ครับพี่อาร์ตชื่อง่ายๆที่เราเจอกันปัจจุบันอยู่แล้วมันคือดอกฟูจิ
อ๋อ
อย่างนั้นเลยเขาก็เลยดึงเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจในส่วนของรองเท้าตัวแพ็คนี้ทั้งหมด
อืม อ่า แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะต้องอยากเห็นสีแดงตัวนี้ไหม
ครับ เห็นพี่อาร์ต
ตัวเนี้ย Rising Sun Red
คือแรงบันดาลใจมาจาก
ดินแดนอาทิตย์อุทัย
โอ้โห
โอ้โอืม
คือถ้านึกไม่ออกเนี่ยนึกถึงธงชาติญี่ปุ่นพี่อาร์ต
ใช่ คือสวยมากคือแบบเห็นปุ๊บรู้เลยว่าญี่ปุ่น
ครับ เอกลักษณ์เขาเลย
ใช่ แล้วก็สีแดงนี่สื่อถึงอะไรนะต้องพลังงานปะ
พลังความร้อนแรง อันนี้ก็เป็นสีทั้งหมดที่อยู่ในโตเกียวแพ็ค
อืม ครับผม
ซึ่งโตเกียวแพ็คเนี่ยมันมีรุ่นอะไรบ้างพี่อาร์ต
ก็โตเกียวแพ็คนะครับก็มีตัวนี้เลยนะอ่ะตัวที่ใกล้อาร์ตก่อนละกัน
ครับ
นี่เลยนะครับ ASICS Nova Blast 5 ตัวนี้เลยนะฮะ ก็ตระกูล Blast นะครับ Temperate Effect
เราเพิ่ง mention กันไปเลยว่าผู้เริ่มต้น
ใช่ เมื่อสักครู่เลย
ผู้ ว่าอยากจะออกกำลังกายแล้วไม่รู้ว่าอยากได้ตระกูล
อืม
Blast แหละแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีผู้เริ่มต้นใหม่นะ
อืมอืม อืม
ตัวนี้เลยพี่อาร์ต
ตัวเนี้ยสีสวยมากเลยนะ อันเนี้ยเป็นสีผู้หญิง แต่สีผู้ชายก็อีกสีหนึ่ง
ครับ อีกสีหนึ่ง
แต่คือม่วงเหมือนกัน
ม่วงเหมือนกันแต่ว่าจะมีความ soft ลง
ใช่
เป็นของผู้ชาย
ครับผม
ต่อมาพี่อาร์ต
นี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยใส่กันเยอะมากนะครับ
ครับ
เจล Nimbus 27
โอ้
ตัวนี้ใส่ cushion นี่คือที่สุดแหละ นุ่มมาก ตัวนี้นุ่มจริง
นุ่ม คือแค่ตระกูล Nimbus เนี่ย
อืม
ขึ้นชื่อลือเลือง มันเป็นรองเท้าที่เป็น support มีความนุ่มสำหรับคนที่เป็นรองช้ำหรือว่าขาดความยืดหยุ่นในร่างกายตัวนี้จะ
ใช่ อ่า อ่า
support ได้ดีโดยเฉพาะโฟมของเขาเราเคยรีวิวไว้แล้ว
ตัวนี้เลย ใช่ ใช่
ไม่แบบไม่มีข้อกังขา
ถูกต้อง
เราเกิดมา27รุ่นไปต่อไปดีกว่าพี่อาร์ต
ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นน้องของตัว Nimbus 27 นะครับ ก็คือรุ่น Cumulus 27
Cumulus 27 ก็คือเป็นตัว
นะ
tier รองลงมา
ถูกต้องคือ
เทคโนโลยี
เทคนิคก็คล้ายกันเลยนะครับ
คล้ายกัน
แต่ว่าอาจจะเบาลงด้วย แล้วก็ราคาก็เบาลง คือแบบว่า เอ้ย Cumulus มันสูงไป ก็มาเป็นตัวนี้
เป็นตัวนี้ได้
ใช่ ตัวเนี้ย Cumulus มาจากก้อนเมฆ
ครับ
Nimbus ก็ก้อนเมฆเหมือนกัน ก็คือความนุ่มนวลนั่นเองนะ
นุ่มนวลกว่าแต่ Nimbus จะอยู่สูงกว่าใช่ไหมพี่อาร์ตมาตัวสุดท้ายพี่อาร์ต
ใช่แล้วถูกต้องครับ นี่เลยตัวนี้ขวัญใจเลย ตัวเนี้ยอันนี้อาร์ตก็ชอบใส่ เพราะว่าตัวนี้อาร์ตมีปัญหาขาเท้าล้มก็เป็นตัวนี้เลย
อ๋อพี่อาร์ตเท้าล้มอยู่แล้วครับ
ใช่คายาโน่32
32แล้วนะ
ใช่ ตัวเนี้ยใครที่มีปัญหาเท้าล้มนะครับ แล้วก็อยากได้รองเท้าสาย stability เพิ่มความมั่นคงก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าใครแบบว่าอยากลดน้ำหนัก น้ำหนักตัวเยอะก็มาตัวนี้
ครับ ตัวนี้ได้เริ่มที่ตัวนี้ก่อน
ใช่ ถูกต้อง
อย่าเพิ่งไปตัวแรงตัวอะไรอย่างนี้เพราะว่าด้วยความที่ร่างกายเราอาจจะเพิ่งเริ่มต้น
ใช
หรือว่าน้ำหนักที่แบบค่อนข้างเยอะ
่ อืม อืม
อาจจะอันตรายแล้วก็เกิดการบาดเจ็บได้พี่อาร์ตก็หมดแล้วพี่อาร์ต
ถูกต้อง
สำหรับวันนี้มีทั้ง Sonic Blast แล้วก็ตระกูลโตเกียวคอลเลกชันทั้งหมด
ใช่แล้ว
ครับวันนี้ Color Drop มาแบบเต็มอิ่มมีทั้งเทคโนโลยีแล้วก็สีด้วยพี่อาร์ต
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับพี่อาร์ตวันนี้
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ
Welcome to the Color Drop Podcast.